สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสเดียวเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถอัลติสเข้าใหม่น่าใช้งานนะคันนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้ว คันนี้เนี่ยฮะราคาตั้งขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะคะเดือนละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะราคาถูกนะได้รถอัลติส ปีใหม่นะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสน กว่าโลแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นโลนะคะบอกเลยว่าสภาพเดิมทั้งคันเลยนะคะไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีพลิกคว่ำกับสีกรอใหม่จมน้ำไม่มีมาแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าสวยงามน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไล่ชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะสวยงามแล้วน่าใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวไปไล่ชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวไฟหน้านะคะจะได้ไฟเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light สี่ดวงด้วยกันนะคะ แล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นนะคะ ชั้นบนเป็นโครเมียมคาดยาวตลอดหน้ารถเลยค่อนข้างสวยงาม ป้ายทะเบียน ห้ากไก่รจุฬานะคะ หนึ่งสามสี่สี่ กรุงเทพมหานครค่ะ นะกระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้นะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานสีทูโทนสภาพดีค่ะ นะคะสวยงามมากๆเลยพร้อมยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะได้ยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่เลยนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลย ใหม่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่า กระจก มองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ปรับเก็บพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ ด้านในรถนะคะคันนี้นะ ด้านในเป็นตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจค่อนข้างสวยงามมากๆนะคะ นี่เลขไมล์นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบหกกิโลนะคะ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ นี่เลยนะที่พับเก็บกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นะเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพดีนะ เบาะเดิมโรงงานไม่มีขาดไม่มียับไม่มียุ่ยนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ประตูฝั่งคนขับกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดฝาฝาท้ายนะที่จะที่เปิดอยู่ใต้เบาะคนขับนะคะแล้วก็ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะอยากให้มาลองชม รถจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง นะคะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็ใหญ่กว้างขวางนะคะนั่งสบายนะเบาะนุ่ม ช่วงล่างดี นะคะใครชอบรุ่นนี้บอกเลยว่ามาเลือกชมได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ อึ๊บ ในส่วนของยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะมีให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ สภาพเดิมหมดเลยนะร่องรอยต่างๆเดิมหมดเลยนะไม่มีร่องรอยการชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขตามจุดสำคัญต่างๆของตัวรถค่ะ สภาพดีนะบอกเลยว่าลูกค้าสามารถเอารถคันนี้ไปตรวจสอบได้เลยนะว่าโดนชนมาไหมนะเป็นรถแท็กซี่มาก่อนหรือเปล่านะตรวจสอบได้เลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ คันนี้นะเป็นไฟท้ายนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะสวยงามนะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวท้ายรถนะคะค่อนข้างสวยงามพอสมควรเลย นี่เลยนะคะเติมน้ำมันคันนี้รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะเติม อี แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าค่ะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี Minor Change ปี สิบเจ็ด นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะใครที่สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะใครที่อยากมาลองขับรถนะคะมาดูรถตัวจริงมาได้เลยที่เศรษฐหกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ